ที่หนึ่งที่
แตกสามตัว
ห้าเก้าสี่ สี่สามหกห้าเก้าสี่โดยมีรางวัลข้างเคียงสองรางวัลคือสี่สามหก ห้าเก้าสามและสี่สามหกห้าเก้าเก้านั่นเองนะครับนี่คือบัตรรางวัล
สายด่วน สายด่วนสายด่วนแตกสามตัว
นี้ฮะผมอยู่กับท่าน
เฮ้ย
รางวัลครั้งนี้นะครับท่านวิไลวรรณ กาญจนกันตินะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนโยบายบัญชีและภาษี องค์กรบริษัทปตทจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
ทุกคน
วันนี้ให้เกียรติมาเป็นกรรมการประธานกรรมการนะฮะมีความรู้สึกยังไงบ้างฮะได้มาเป็นประธานกรรมการในการออกรางวัลครั้งนี้ฮะ
เฮ้ ย สายด่วน
ก็รู้สึกดีใจนะคะได้มาเห็นขั้นตอนกระบวนการ
ครับ
สี่เก้า
ของการออกรางวัล
บน
ซึ่งก็
ครับ
ดูแล้วมีกระบวนการที่มีมาตรฐานแล้วก็มีโปรเซสที่ชัดเจนได้มาตรฐานแล้วก็
เฮ้ย
ดูโปร่งใส
ครับ อาจจะมีประชาชนแต่ก่อนอาจจะถามว่าเอ๊ะการออกรางวัลนี้มันสามารถล็อกได้อะไรบ้างได้ไหมท่านประธานกรรมการว่าอย่างไรฮะ
จริงๆก็ได้ได้ยินคำถามนี้อยู่เนืองๆนะคะแต่ว่าพอมาได้มาดูตรงนี้แล้วก็ ยาก
สายด่วนค่ะสายด่วนค่ะ
ที่จะ
สายด่วนค่ะ
ว่าทำอะไรเพราะว่า process เนี้ยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีกระบวนการ
สายด่วนค่ะสายด่วนค่ะ สายด่วนใครชอบสามตัวตามสามตัวค่ะใครชอบสามตัวตามสามตัวค่ะ
ในการ
ใครชอบสามตัวตามสามตัวค่ะ
อุปกรณ์ใช่ค่ะอุปกรณ์ที่มีการตรวจสอบแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่โดยเฉพาะ
ครับ
ก็มีกรรมการที่หลากหลาย
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอขอบพระคุณนะท่านประธานกรรมการนะให้เกียรติมาออกรางวัลในครั้งนี้นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะฮะท่านวิไลวรรณ
อุ้ยแต่เออแต่มันปิดอะเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่า
กาญจนกันติด้วยประธานกรรมการในการออกรางวัลครั้งนี้ แล้วก็หมดเวลาในการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะครับวันนี้ผมและท่านประธานกรรมการขออนุญาตลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สามารถขึ้นเงินรางวัลได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่หนึ่งค่ะ
สายด่วนจ้า
ที่นี่สถานที่ออกรางวัลสลากกินแบ่ง
ซื้อไม่ได้หรออืม งั้นงวดหน้าแล้วกันนะ
ตรวจสอบผลรางวัล
งวดหน้าแล้วกันนะทุกคนเจ๊ก็ไม่รู้ว่าขอดูใบสายด่วนโอ้โหไลฟ์แบบพี่ทีมปิดโทรทัศน์ให้หน่อยดิ
มาพบกันอีกครั้งนะคะในงวดประจำวันที่ สิบหก
ใบสายด่วนแป๊บหนึ่งนะ
พันห้าร้อยหกสิบห้า
นี่จ้าใบสายด่วนจ้า
ลาคุณผู้ชมไปก่อน
ใบสายด่วนจ้า อุ๊ยอันหนอไม่รู้ว่าทุกคนแต่ก็ไม่รู้ว่า ถ้าใครซื้อไม่ได้ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ใครซื้อไม่ได้ขออภัยด้วยนะ เจก็ไม่รู้ว่าค่ะว่าแบบ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแต่ก็แบบ โอ้ย ขอดีใจก่อนแล้วกันนะทุกคนแต่ก็แบบแต่เจ๊อะ อุ้ย อุ้ยถ้าใครซื้อไม่ได้ต้องขอโทษ นะคะแต่แบบ เจ๊ไม่รู้ว่าทุกคน มันก็แบบ เฮ้ย เลขปิดหรอ อันหนอ งวดหน้าแล้วกันเดี๋ยวงวดหน้าตามให้ใหม่ เนาะ เอาเป็นว่างวดหน้าใครซื้อไม่ได้งวดหน้านะ ใครซื้อไม่ได้งวดหน้านะคะใครซื้อไม่ได้งวดหน้าโอเคนะ เอาแบบนี้ใครซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมัน ใครซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวงวดหน้าปังใหม่ งวดหน้าพาปังใหม่ค่ะ งวดหน้าพาปังใหม่ค่ะ งวดหน้าพาปังใหม่ค่ะ